สวัสดีค่ะ วันนี้สวนเกษตรป้ามะลินะคะ พามาชมมะนาวพันธุ์พิเศษนะคะ มะนาวแป้นไต้หวันนะคะ ดกจนกิ่งแทบหักเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพันธุ์พิเศษตรงไหนนะคะ ก็เป็นพันธุ์ที่มีความดกมากๆนะคะ ดกสุดๆเลยค่ะ นี่ก็คือแค่หนึ่งพวงนะคะหนึ่งกิ่งเท่านั้นนะคะ กิ่งของเขานะคะ ออกผลแทบจะแตกออกมาเนี่ย คือเยอะมากเลยค่ะ นี่คือหนึ่งกิ่งนะคะ เราให้ดูก่อน นี่นะคะ ดูค่ะ นี่ยังเป็นผลเล็กอยู่นะคะกำลังเจริญเติบโตค่ะ ความดกของเขาก็จะขนาดนี้เลยนะคะ มะนาวแป้นไต้หวันเนี่ย เป็นมะนาวที่มีน้ำเยอะนะคะ ผลใหญ่มากๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่ะเราให้ดูผลก่อน ว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ค่ะ ลักษณะเป็นมะนาวแป้นชัดเจนนะคะ และผลใหญ่แบบนี้ ใหญ่เนี่ยดูความใหญ่ของเขานะคะ ดูมือของคนถ่ายนะคะ ใหญ่แบบนี้ค่ะ ผลนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ เดี๋ยวแก่จัดแล้วเขาจะใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ผลพวงของเขาก็จะออกมาเป็นพวงๆ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเขาจะทนโรคค่ะ แล้วก็มีความดกมาก น้ำเยอะค่ะ เวลาที่เขาแก่จัดผิวของเขาก็จะบางมากนะคะ สามารถปลูกลงกระถางก็ได้ค่ะ ปลูกลงกระถางก็ดกนะคะ ปลูกลงดินก็ยิ่งดกมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สนใจชอบมะนาวที่มีความดกหอมแล้วก็โตไวนะคะ ผิวบาง แนะนำแป้นไต้หวันเลยนะคะ แป้นไต้หวันเป็นมะนาวที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ความดกเขาเดี๋ยวเราจะให้ชมความดกของเขาก่อนนะคะ ว่าดกกันขนาดไหน เป็นมะนาวที่มีน้ำหอมและรสเปรี้ยวจัดนะคะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายไปทางไหนนะคะ ก็จะเห็นแต่ผลของมะนาวล้วนนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายไปทางนี้ก็มีแต่มะนาว มะนาวล้วนๆค่ะ ดกมากนะคะ ต้นนี้ไม่ใหญ่นะคะ ต้นนี้อายุแค่ยังไม่ถึงปีนะคะ เพิ่งลงดินไปค่ะ แต่เขาแตกเร็วมากนะคะ แตกเร็วโตไวนะคะ สายพันธุ์นี้สวนป้ามะลินี่เรียกว่าดกจนกิ่งแทบหักนะคะ ต้องค้ำกิ่งกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ขนาดว่าเขายังเล็กอยู่นะคะ ผลยังเล็กอยู่ ก็ยังโน้มกันขนาดนี้นะคะ หนึ่งกิ่งนี่สามารถแตกช่อออกมาได้เยอะนะคะ ดูกิ่งของเขานะคะ กิ่งแค่นี้ แต่แตกช่อออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ แป้นไต้หวันนะคะ เป็นมะนาวพันธุ์พิเศษที่มีความดกมากๆ ถ้าเราปลูกขายเนี่ย คือกำไรเยอะมากนะคะ กำไรงามมากๆ ปลูกกินนี่ก็ดกมากเหมือนกันค่ะ ใครสนใจนะคะ สั่งกิ่งพันธุ์ได้นะคะสวนเกษตรป้ามะลิ จังหวัดสุโขทัยมีกิ่งพันธุ์ของมะนาวแป้นไต้หวันจำหน่ายค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ไม่แพงค่ะ สนใจสั่งเข้ามาได้นะคะ ในเพจสวนเกษตรป้ามะลิ จังหวัดสุโขทัย inbox เพจเข้ามาได้เลยนะคะ หรือ LINE นะคะ ก็ใช้เบอร์เดียวกันนี้ค่ะ LINE ทักแชทเข้ามาใน LINE ได้นะคะ ค้นหาเพิ่มเพื่อนใน LINE 084-614-1714 นะคะ ท่านก็จะได้มะนาวที่มีผลใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ใหญ่มากค่ะ ที่ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ผลใหญ่แบบนี้นะคะ ใหญ่มากค่ะเนี่ยดูสิคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็แป้นเห็นชัดกันเลยทีเดียวนะคะ ทนโรคค่ะ ผลใหญ่ทนโรคเปลือกบางนะคะ ดกมากค่ะ ไปรับประทานกันเลยนะคะ หรือปลูกขายก็ได้นะคะ สนใจทักข้อความเข้ามาได้ค่ะ มะนาวแป้นไต้หวันนะคะ ดกจนกิ่งแทบหักค่ะ